มันก็ยารักษาโควิด-19 หมดอะค่ะ แล้วมันต่างกันยังไง ฟาวิพิราเวีย เรมเดซิเวีย โมนูพิราเวีย แพ็กโลวิด มันมีข้อดีข้อเสียยังไง ผู้ป่วยกลุ่มไหนไม่ควรใช้ยาตัวไหน ชวนมาทำความเข้าใจกับข้อมูลจากกรมการแพทย์ เดี๋ยวโอสรุปให้ฟังค่ะ เริ่มที่ฟาวิพิราเวียกันก่อนค่ะ เราน่าจะคุ้นชื่อคุ้นหูมานานกว่า 2 ปีแล้วนะคะ เพราะว่าฟาวิพิราเวียเนี่ยมันเป็นยาหลักที่ใช้ในการรักษาโควิด-19 ในประเทศไทยแล้วก็ในหลาย ๆ ประเทศด้วยเขาพบว่ามันมีประสิทธิภาพแล้วก็ค่อนข้างปลอดภัย สามารถลดอาการป่วยหนักแล้วก็เสียชีวิตนะคะในกลุ่มผู้ป่วยโควิดได้สูงถึง 79% เลยทีเดียว และเมื่อเปรียบเทียบกับกลุ่มที่ไม่ได้ใช้ ก็พบว่าคนที่ใช้เนี่ยมีอาการดีขึ้นกว่า 86% เลยทีเดียวค่ะ ซึ่งกลไกของมันนะคะก็จะเข้าไปยับยั้งการเพิ่มจำนวนของไวรัส RNA ของตัวไวรัสทำให้ภูมิคุ้มกันของร่างกายเราเนี่ยสามารถจะจัดการกับเจ้าเชื้อไวรัสได้นั่นเองค่ะ แต่มันก็มีข้อจำกัดคือเขาไม่ใช้ในกลุ่มสตรีมีครรภ์นั่นเอง ราคาต่อคอร์สค่อนข้างจะถูกมากๆเลยนะคะ เพราะว่าองค์การเภสัชกรรมเนี่ยสามารถจะผลิตได้แล้วอยู่ที่ประมาณ 800 บาทต่อคอร์สค่ะ ซึ่งตอนแรกเนี่ยฟาวิเป็นยาที่ใช้ในการรักษาโรคไข้หวัดใหญ่ค่ะ ยาเรมเดซิเวีย ยานี้หลายคนอาจจะคุ้นหูแต่ยังไม่มีโอกาสได้ใช้นะคะ เพราะมันเป็นยาต้านโควิดที่ใช้แบบฉีดเข้าหลอดเลือดดำเพียงชนิดเดียวเท่านั้นไม่ใช่การรับประทาน ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยจะใช้กับกลุ่มผู้ป่วยที่มีอาการรุนแรงหรือว่ามีอาการเฉพาะ เช่นอาการปอดอักเสบรุนแรง หรือเป็นผู้ป่วยที่มีปัญหาเกี่ยวกับการดูดซึม หรือเป็นผู้ป่วยที่ทานยาไม่ได้ค่ะ ซึ่งกลไกจะคล้ายๆกับฟาวินั่นแหละ คือมันไปยับยั้งการเพิ่มจำนวนของไวรัสค่ะ แต่ข้อดีของมันก็คือว่าตัวนี้สามารถใช้กับสตรีมีครรภ์ได้ค่ะ ราคาต่อคอร์สอยู่ที่ประมาณหลักพัน ยาโมนูพิราเวีย ตัวนี้นะคะเป็นยาเม็ดแบบแคปซูลใช้ต้านไวรัสโควิด-19 เช่นเดียวกัน มีประสิทธิภาพสูงสุดเลยถ้าเกิดว่าใช้ภายใน 5 วันหลังจากพบว่ามีอาการ ซึ่งส่วนใหญ่แล้วเนี่ยค่ะประเทศไทยเรารับเข้ามาแล้วนะฮะ แต่เนื่องจากมันมีจำนวนจำกัดเลยจะใช้เฉพาะกลุ่มเสี่ยงสูงเท่านั้นไม่ได้ใช้กับคนทั่วไป อย่างเช่นใครบ้าง ผู้สูงอายุ ผู้ที่มีโรคประจำตัว หรือผู้ที่ยังไม่เคยได้รับวัคซีนใดๆมาเลยค่ะ ข้อจำกัดเยอะหน่อย ไม่ใช้ในเด็กสตรีมีครรภ์หรือว่าผู้ที่กำลังให้นมบุตรเพราะเขากังวลในเรื่องของผลข้างเคียงค่ะ อาจจะมีผลต่อทารก หรืออาจจะนำพาให้เกิดโรคร้ายในอนาคต อย่างเช่นโรคมะเร็งได้เลยนะคะ เพราะฉะนั้นต้องขึ้นอยู่กับดุลยพินิจของแพทย์เท่านั้น ราคาต่อคอร์สยังค่อนข้างสูงอยู่ค่ะ อยู่ที่ประมาณหลักหมื่นบาท และสุดท้ายยาแพ็กโลวิดค่ะ อันนี้ประเทศไทยนะคะนำเข้ามาแล้วก็เตรียมจะกระจายน่าจะประมาณตั้งแต่ช่วงกลางเดือนเมษายนเป็นต้นไป เป็นยาเม็ดต้านไวรัสโควิด-19 จากบริษัทไฟเซอร์ค่ะ ตัวนี้นะคะก็คือจะคล้ายๆกับ 3 ตัวที่พูดมาแหละ คือมันจะมีประสิทธิภาพไปทำให้จำนวนเชื้อลดลง จนไม่สามารถทำให้เกิดโรคได้ค่ะ จะมีประสิทธิภาพสูงที่สุดถ้าได้รับยาภายใน 5 วันหลังจากที่มีอาการ ข้อจำกัดก็คือเหมือนเดิมค่ะ ห้ามใช้ในสตรีมีครรภ์หรือว่าผู้ที่กำลังให้นมบุตรราคาต่อคอร์สยังถือว่าค่อนข้างสูงค่ะ อยู่ที่ประมาณหลักหมื่นบาทนั่นเอง เอาละค่ะ และนี่ก็คือ 4 ยารักษาโควิด-19 ที่มีใช้ในประเทศไทยแล้วนะคะ ซึ่งยืนยันตรงนี้นะว่าทุกตัวมีประสิทธิภาพในการต้านหรือว่ารักษาโควิด-19 หมด เพียงแต่ว่าคุณหมอเนี่ยจะพิจารณาให้ยาตัวไหนกับคุณ ก็ขึ้นอยู่กับข้อจำกัด แล้วก็ดุลยพินิจของแพทย์ค่ะ รู้เอาไว้จะได้เข้าใจคุณหมอนะคะ ถ้าคิดว่าข้อมูลนี้มีประโยชน์ก็อย่าเก็บไว้ดูคนเดียวเลยคุณผู้ชม รบกวนกดไลค์กดแชร์แชร์ต่อไปบอกเพื่อนๆของคุณ และอย่าลืมกด Subscribe ทุกช่องทางของสปริงออนไลน์ให้เจ้าโอด้วยนะคะ